ช่วงนี้ดราม่าเกี่ยวกับเรื่องแจกเงินแจกของนี่เกิดขึ้นบ่อยเนาะ
จริงจริง อ่ะนะฮะสำหรับวิกฤตโควิด -19 หลายคนบันเทิงก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ อย่างเช่นเธอคนนี้นะครับ นักร้องลูกทุ่งอินดี้ครับเจนนี่รัชนกครับประกาศผ่าน Facebook บอกแบบนี้ครับ บอกว่า ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นขอเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆ ในการช่วยเหลือแบ่งปันน้ำใจ ด้วยการแจกเงิน 500 บาท โดยให้แฟนเพลงนี่มันอยู่ตรงนี้ โดยให้แฟนเพลงเนี่ยนำภาพคู่ที่เคยถ่ายคู่กับนักร้องภายในค่าย
ครับ
หลังเวที มาโพสต์ในคอมเมนต์พร้อมกับเลขบัญชี โดยจำกัดเพียง 200 คนเท่านั้น
งานนี้ครับทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับสาวเจนนี่ครับโพสต์รูปใต้คอมเมนต์กันเพียบนะครับทำเอา 200 สิทธิ์เนี่ยหมดภายในพริบตานะแต่ก็มีดราม่าเกิดขึ้นครับจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาระบุข้อความว่าถ้าเป็นแบบนี้อย่าแจกเลยคนที่เขาไม่มีรูปก็เยอะเป็นแบบนี้เขาเรียกโปรโมตตัวเองและค่ายและเจนนี่ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้ครับว่าแค่อยากมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการให้เท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ตามครับการทำดีครั้งนี้ของเจนนี่ก็หลายคนนะครับออกมาชื่นชมในสิ่งที่เธอทำไม่น้อยเลยครับ